สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาย้อมผมนะคะด้วยสมุนไพร indigo นะคะ มันจะเป็นผงสีเขียวนะคะ อันนี้ผสมแบบใส่น้ำแล้วนะคะ ก็คนกินเนี่ยก็จะเหมือนไปร้านขายยา แล้วก็จะได้กลิ่นคล้ายๆกลิ่นในร้านขายยาจีนนะคะ อันนี้ก็รองพื้นด้วยกระดาษนะคะให้เรียบร้อย กลัวสีจะตกใส่ค่ะ อันนี้ผสมไม่มากเพราะว่าจะย้อมแค่งอกอะค่ะ งอกตรงโคนเฉยๆ เนี่ยนะคะเห็นไหมมันทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจ จริงบางคนก็จะเอาวัสลีนทาที่ตรงผิวหน้าเนี่ยเปิดแล้ว เดี๋ยวเราแบบ เออไม่เป็นไร เดี๋ยวล้างหน้าบ่อยๆมันก็ออกไปเอง ที่ใช้สมุนไพรเพราะว่า ใช้สารเคมีแล้วมันแสบ มันแสบหนังศีรษะ คันไปหมดเลย ก็เลยลองใช้ indigo ดีค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นสีหลังย้อมนะคะ เดี๋ยวเราต้องทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงครึ่งดีกว่า เพราะว่าอยากจะให้สีมันติดนานนะคะ จริงๆก็ค่อนข้างดำนะ กลิ่นก็หอม หอมยาจีน แต่ราคาจะหลายร้อยหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ลองดูค่ะ ถ้าดีก็ใช้ต่อ สองชั่วโมงนะคะ ผมแห้งแล้วที่ย้อม พัดลมก็เป่าอยู่บนหัวด้วย เดี๋ยวเราไปหลังย้อมนะคะ รอยแสกก็ปิดงอกค่ะ สมใจ ดูที่รอยแสกนะคะ ก็โอเคค่ะ ประทับใจ กับสีธรรมชาติ